วัดธรรมาสน์นักบุญเปโตรท่าแฉลบจังหวัดจันทบุรี ซึ่งปัจจุบันมีคุณพ่อไพรัตน์จักรวาลธนรักษ์เป็นเจ้าอาวาสวัด ได้จัดฉลองชุมชนแห่งความเชื่อขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา ส่วนประธานในพิธีมิสซาเป็นคุณพ่อลูกวัด คุณพ่อสุทัศน์เพกสุด ซึ่งในปีนี้จะครบรอบการบวชเป็นพระสงฆ์ ยี่สิบห้า ปีของคุณพ่อด้วย บรรดาเยาวชนของทางวัดธรรมาสน์นักบุญเปโตรท่าแฉลบก็ช่วยกันในเรื่องของการขับร้องบทเพลงในพิธีมิสซา บรรดาพระสงฆ์สัตบุรุษในชุมชนของวัดธรรมาสน์นักบุญเปโตรท่าแฉลบ และต่างชุมชนให้ความสนใจในการเข้าร่วมงานฉลองชุมชนแห่งความเชื่อ วัดธรรมาสน์นักบุญเปโตรท่าแฉลบในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก และก่อนจบพิธีมิสซาได้ทำการแห่และถวายดอกไม้แด่พระรูปนักบุญเปโตรด้วย